เราตัวนี้นะครับเราก็จะต่อนะครับก็จะต่อตามนี้เลยนะครับ ขา ไฟบวกนะครับ อันนี้เป็นไฟบวกนะครับ บวกก็จิ้มเข้าไปที่ขา 1 2 3 ก็ได้นะครับ ขาไหนก็ได้นะครับ ก็ อันนี้นะครับขา 4 ขา 5 ขา 6 ขา 7 เนี่ยนะครับ เราก็ต่อขาใดก็ได้นะครับ ขาใดขาหนึ่งก็ได้ นะครับ5 6 7 8 ขาใดก็ได้นะครับ แล้วเราก็ เราจะต่อหลอดนะครับ ต่อหลอดโอ้ย ไอ้นี่มันต่ำ <laughs> นะครับเราต่อหลอดนะครับคราวนี้หลอด LED นะครับ หลอด LED ตัวนี้นะครับ เราจะมา ทดสอบก็คือเปรียบเสมือนโหลดตัวนึงนั่นแหละนะครับ ถ้ามีกระแสไฟผ่านเนี่ยนะครับ หลอดจะต้องติดนะครับ ถ้าไม่มีไฟก็คือหลอดจะไม่ติด นะครับ เราก็จิ้มเข้าไป นะครับ ข้างหนึ่งเป็นบวก อีกข้างหนึ่งก็จิ้มเข้าขั้วลบไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ คราวนี้ลองปล่อยไฟดูนะครับ ก็เปิดไฟดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ไฟไม่ติดนะครับ ไม่ติด เราก็ลองเช็คดูนะครับ เรา ไม่ติดเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็มาลองดูนะครับ ไฟมาไหมนะครับ เราก็ลองดูนะครับว่าไฟเนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ข้างหนึ่งก็จับนะครับ บวกอีกข้างหนึ่งก็ จับกาวไปนะครับ ไฟมาไหมไฟ 5 โวลต์นะครับ ก็คือมานะครับ หรือว่าเราจะ วัดฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เอาให้มันเห็นภาพชัดเจน นะครับ คือไฟเข้ามาแล้วนะครับ ไฟ 5 โวลต์นะครับ จากเนี้ยนะครับเข้ามานะครับ เรามาดูว่า ตอนนี้ไฟมีไหมนะครับ ขา1นะครับ ขา1ขา2นะครับ ขา3นะครับ มีไฟนะครับ แต่ 5 6 7 8 นะครับ เรามาดู 5 6 7 8 เห็นไหมครับ 5 6 7 8 ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟนะครับ เพราะว่ามอสเฟตมันยังไม่ทำงานนะครับ มอสเฟตไม่ทำงานนะครับ ไฟมันก็เลยไม่ออก นะครับ แต่ถ้ามอสเฟตเรามาดูวัดดูนะครับ วัดไฟที่ ขา4นะครับ ขา4นะครับ ก็จิ้มเข้าไปนะครับ นะครับ ไฟติด นะครับ ขา4ไม่มีไฟแต่ไฟติดนะครับ พอเอามิเตอร์ออก นะครับ สังเกตดู ครับ คือตัว มอสเฟต นะครับ มอสเฟต ชนิด P นะครับ มอสเฟต ที่เป็น P channel เนี่ยนะครับ มันทำงานที่ ไฟลบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจิ้มอย่างเช่นใช้มิเตอร์นะครับ หรือใช้มือเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ ตัว มอสเฟต เนี่ยมันทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา วัดไฟเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ การเอามือลูบๆคลำๆมันจะทำให้เกิดการทำงานของอุปกรณ์ประเภทพวกนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าไปจับพวกขาพวกอะไรมันเวลาเราเช็ควัดว่าอุปกรณ์ดีเสียอะไรเงี้ยนะครับ มันจะ ทำให้เราหลงทางได้นะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหมครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เอามือแตะๆเนี่ย ตัวเราก็เปรียบเสมือนกาวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเอามือแตะมันเนี่ยนะครับ การที่เราเอามือไปแตะที่ขาเกตนะครับ มันก็จะทำให้ตัว มอสเฟต เนี่ยมันทำงานนะครับ มอสเฟต ทำงาน แล้วบางครั้งนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เวลามอสเฟต ทำงานเนี่ย มันจะทำงานติดนะครับ แล้วก็ค้างนะครับ เพราะกระแสไฟเนี่ยมันไหลผ่าน นะครับ บางครั้งก็จะติดนานนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆคลายประจุนะครับ ไฟมันก็จะเริ่ม ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงเรื่อยๆ คือมันจะนำกระแสอยู่ แม้กระทั่งว่าเราไม่ได้ต่ออะไรที่ขาเกตก็แล้วแต่ นะครับแล้วมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาลองดูนะครับ ว่าถ้าสมมุติอย่างนี้เราจ่ายไฟให้กับขาเกต ปึ๊บนะครับ ขาเกตนะครับ จ่ายไฟขาเกตเท่ากับ นะครับ เท่ากับไฟที่จ่ายเข้ามานะครับ อย่างเช่นตามทฤษฎีที่บอกนะครับ คือถ้าแรงดันไฟเข้านะครับ ไฟที่มันเข้ามาเนี่ยนะครับ เท่ากับ นะครับ ไฟที่ขาเกตนะครับ แรงดันไฟที่เข้ามาที่ขาซอสนะครับ ถ้าเท่ากับขาเกตเนี่ยนะครับ ตัวไฟเนี่ยนะครับ มอสเฟตมันจะไม่ทำงานนะครับ มอสเฟตจะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีอย่างนี้นะครับ ไฟเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็นไฟ 5 โวลต์ นะครับ ถ้าขาเกตจ่ายไฟ 5 โวลต์นะครับมาดูว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับทำงานไหมครับ ก็คือไม่ทำงานใช่ไหมครับ ไม่ทำงาน ถึงแม้ว่าเอามือไปแตะนะครับ มือแตะได้มันก็ไม่ทำงาน นะครับ ไม่ทำงาน แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าแรงดันไฟที่ขาเกตเป็นลบ นะครับ เป็นลบนะครับ นี่นะครับ ถ้า ขาเกตนะครับจ่ายแรงดันไฟเป็นลบนะครับตัวมอสเฟตมันก็จะทำงานนะครับไฟมันก็จะวิ่งผ่านออกมาได้ นะครับ อันนี้คือลบนะครับลบก็คือตัวนี้จะต่อผมต่อเป็น ต่อกับไฟลบนะครับกาวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเป็นไฟสมมุติว่าเป็นลบก็คือแรงดันไฟที่น้อยกว่านะครับน้อยกว่าไฟขาเข้าก็คือลองดูนะครับ ถ้าผมต่อไฟน้อยกว่าขาเข้าก็คือต่อไฟ3โวลต์ อันนี้ผมต่อไฟชุดนี้นะครับไฟชุด 3.3 นะครับ มอสเฟตก็ทำงานนะครับมอสเฟตก็ทำงานแต่นะครับแต่การทำงานของมันเนี่ยนะครับกระแสไฟที่ไหลผ่านนะครับมันจะน้อยนะครับไหลผ่านน้อยเหตุผลที่กระแสไฟไหลผ่านน้อยเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าแรงดันไฟที่ขาเกตเนี่ยนะครับ คือแรงดันVGS นะครับมันจะมีค่าที่เขาเรียกว่าค่า TH ก็คือ threshold voltage ก็คือแรงดันไฟที่จะทำให้ ขา ซอสนะครับขาซอสเนี่ยสามารถ กระแสไฟที่จากขาซอสเนี่ยนะครับสามารถไหลผ่านไปยังขา drain ได้เนี่ยนะครับ แรงดัน ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ย นะครับมันจะต้องมีค่านะครับตามใน Data Sheet เนี่ยเขาจะกำหนดไว้ว่าแรงดันไฟที่จะสามารถทำให้ MOSFET ทำงานได้เนี่ยมันจะใช้ไฟเท่าไหร่ นะครับอย่างเช่นมันกำหนดไว้บอกว่า เริ่มต้นที่3โวลต์นะครับ มันเราจ่ายไฟ3โวลต์เนี่ยนะครับ MOSFET ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ นะครับเริ่มต้นไฟ4โวลต์อย่างเงี้ยนะครับมันก็คือ MOSFET ก็เริ่มนำกระแสนะครับแต่กระแสไฟที่จะไหลผ่านได้สูงสุดนะครับจะเป็นแรงดันไฟที่เป็นไฟลบนะครับ หรือว่าแรงดันไฟที่นะครับที่มีค่ามากกว่า นะครับแรงดันที่มีค่ามากกว่านะครับแรงดัน threshold นะครับก็คือแรงดันไฟ นะครับที่ขาเกตเนี่ยนะครับ VG นะครับขาเกต จะต้องมีค่ามากกว่านะครับแรงดัน threshold ก็คือแรงดันพังทลายนะครับของ MOSFET เพราะฉะนั้นเราหลักๆเนี่ยเราก็จำง่ายๆแค่ว่านะครับแค่ว่าถ้าสมมุติว่าจ่ายไฟนะครับไฟที่มีแรงดันไฟที่เท่ากันเนี่ยนะครับตัว MOSFET จะไม่นำกระแสนะครับจะ MOSFET จะไม่นำกระแส นะครับกระแสไฟก็คือจะไหลผ่าน MOSFET ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจ่ายแรงดันไฟที่มีค่านะครับที่มีค่าน้อยกว่านะครับน้อยกว่าในที่นี้ก็คืออย่างตัวนี้จ่าย ไฟฝั่งนี้เป็น 3.3 โวลต์นะครับ อันนี้ผมจ่าย 3.3 เข้าไป นะครับแรงดันไฟตัวนี้ก็จะมีค่ากระแสไฟตัวนี้ก็จะไหลผ่านนะครับก็คือ MOSFET ทำงานแต่ว่า กระแสอาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับน้อยนิดนึงนะครับ คือน้อยกว่าน้อยนะครับน้อยกว่าแรงดันไฟที่เป็น ไฟลบ นะครับ อันนี้ก็คือผมทดลองให้ดูเฉยๆนะครับทดลองจากตัว หลอดไฟนะครับหลอด LED นะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานจริงๆเนี่ยนะครับแรงดันไฟตรงนี้ นะครับแรงดันไฟที่ เป็นแรงดันไฟจริงเนี่ยนะครับ ขาเข้าเนี่ยก็คือจะมี19โวลต์นะครับขาเข้าจะเป็น19นะครับส่วนขาเกตนะครับขาเกตเนี่ยมันจะต้อง รอรับสัญญาณนะครับรอรับสัญญาณ ตัวนี้นะครับ มอสเฟตตัวนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อนะครับมันมีสัญญาณไฟ PAC in เข้ามานะครับ PAC in เข้ามานะครับเพราะว่าดูจากตรงนี้นะครับเพราะไฟตรงเนี้ยนะครับที่ผ่านตัวต้านทานตัวนี้นะครับมันจะวิ่งเข้าขาเกตโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นไฟตรงเนี้ย ก่อนที่จะมีสัญญาณ PAC in ตัวนี้เข้ามานะครับไฟตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ19โวลต์ขาเกตตัวนี้จะเป็น19นะครับพอไฟสัญญาณ PAC in เข้ามาเนี่ยนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ มอสเฟตตัวนี้ทำงานนะครับพอ มอสเฟตตัวนี้ทำงานเนี่ยนะครับแรงดันไฟ VDS นะครับแรงดันไฟที่เป็นขา drain กับขาซอสเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ0โวลต์ นะครับก็คือจะเทียบเท่ากับกาวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกาวนะครับ ก็เปรียบเสมือนกาว แรงมันจะเกิดแรงดันไฟตกคร่อมนะครับตกคร่อมตัวต้านทานตัวนี้นะครับถ้าเราจะคำนวณก็คือตัวต้านทานตัวนี้เป็นตัวต้านทาน R2 นะครับตัวต้านทานตัวนี้ก็เป็นตัวต้านทาน R1 นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณการทำงานเนี่ยนะครับ ไฟ นะครับ เราก็สามารถใช้สูตรวงจรแบ่งแรงดันได้เลยนะครับ R1 นะครับ R1 บวก R2 นะครับหาร R1 บวก R2 นะครับไม่ใช่ครับคือ VCC นะครับ VCC คูณ R2 นะครับหาร R1 นะครับบวก R2 นะครับก็จะได้แรงดันไฟที่ตกคร่อม VR2 ก็คือตัวต้านทานตัวนี้นะครับเราก็สามารถคำนวณได้ว่าแรงดันไฟที่ขาเกตตรงเนี้ยนะครับมีค่าแรงดันไฟเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราเช็คนะครับเช็คไฟไฟเข้ามาไหมนะครับแรงดันไฟที่ขาเกตมีค่าเท่าไหร่ นะครับน้อยกว่าค่าแรงดันไฟขาเข้าหรือเปล่านะครับถ้าเงื่อนไขตรงตามนี้นะครับ มอสเฟตก็จะทำงาน นะครับไฟก็จะถูกจ่ายเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟ19โวลต์ นะครับ แต่ถ้าเงื่อนไข ไม่ปกตินะครับก็คือมีปัญหาไม่มีสัญญาณไฟชุดนี้ก็คือไม่มีจ่ายไฟเข้ามานะครับหรือสัญญาณไฟ AC on ตัวนี้มีค่าเป็น0นะครับหรือ IO สั่งงานเข้ามานะครับทำให้ดึงไฟตรงนี้ลงกาวไปเนี่ยนะครับไฟตรงนี้มันก็จะกลายเป็น0โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันจะเป็น0โวลต์ทั้งหมด นะครับไอตัว มอสเฟต ตัวนี้นะครับ มอสเฟต ตัวนี้มันก็จะไม่ทำงาน พอมันไม่ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ไฟนะครับมันก็ไม่เกิดแรงดันตกคร่อม R2 นะครับมันก็จะไม่เกิดแรงดันตกคร่อม R2 มันก็จะทำให้ R1 เนี่ยนะครับก็คือแรงดันไฟที่ผ่านตัว R1 เข้าไปเนี่ยเข้าที่ขาเกตมันก็จะมีค่าเท่ากับ แรงดันไฟขาเข้าเพราะฉะนั้นมอสเฟตก็จะไม่ทำงานนะครับมอสเฟตก็ไม่ทำงาน โอเคนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวจะ อธิบายนะครับการทำงานของมอสเฟต ชนิด N นะครับชนิด N อีกรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปโดยรวมนะครับโดยรวมเกี่ยวกับ วงจรการทำงานของตัวเมนบอร์ดนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของตัวบอร์ด Compal นะครับ บอร์ด Quanta แล้วก็ Wistron นะครับ ก็คือบอร์ด หลักๆนะครับที่ใช้กันในท้องตลาดนะครับก็จะมีให้เห็นกันค่อนข้างเยอะนะครับการออกแบบวงจรของบอร์ดพวกที่ว่าเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะก็คือคล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะดูรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถมาประยุกต์ใช้งานในงานซ่อมของเราได้นะครับไม่ยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเรียนรู้นะครับการทำงานของอุปกรณ์แต่ละตัวก่อนนะครับว่ามันทำงานกัน แบบไหนอย่างไรนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว มาต่อกันนะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ